3 อันดับคุณปู่คุณตาคุณยายคลั่งรักหลานสาวหนักมาก ตั้งแต่ได้เลี้ยงหลานบอกเลยว่าทั้งรักทั้งหลง บางคนถึงกับเจอแฟนคลับแห่แซว รู้แล้วว่ามรดกทั้งหมดจะยกให้เป็นของใคร อันดับที่ 3 คุณยายหนิง คุณแม่ของซุปตาสาวชื่อดังอย่างชมพู่อารยา และเป็นคุณยายของฝาแฝดสายฟ้าพายุ และน้องเอบิเกลด้วย ซึ่งบอกเลยว่าตั้งแต่ได้เลี้ยงหลาน แต่ละมื้อแต่ละ day ของยายหนิงก็ไม่เหงาอีกต่อไป เพราะมีหลานๆเข้ามาเป็นไอ้เต้าความรักอยู่ทุกวัน ซึ่งตอนนี้ยายหนิงก็กำลังทำช่อง YouTube ครัวยายหนิง แน่นอนว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างหลานๆเข้ามาช่วยเพิ่มความสนุกให้รายการด้วย และทำกิจกรรมต่างๆในฟาร์มแห่งความสุขของคุณยาย ขณะที่ซุปตาตัวจิ๋วอย่างน้องเอบิเกลบอกเลยว่าแม่ชมก็มักจะพาออกมาปลดปล่อยพลังที่บ้านของคุณยายเป็นประจำ ซึ่งก่อนหน้านี้บอกเลยว่าทำเอาปั่นป่วนและเรียกรอยยิ้มได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อยายหนิงได้ชวนหลานๆมาทำกระทงด้วยกัน ด้านเต้าจิ๋วของพี่ก็เรียกได้ว่า happy และ enjoy กับการทำกิจกรรมคุณยายเป็นอย่างมากเลยทีเดียว สนุกแค่ไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆแก้มป่องๆของน้องเอบิเกลแดงหมดแล้ว บอกเลยว่าทำเอาคุณยายเอ็นดูไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ 2 ปู่ปู พงษ์สิทธิ์คัมภีร์ ที่บอกเลยว่าตอนนี้เห่อหลานสาวอย่างน้องมโนราหนักมากจริงๆ แม้ช่วงแรกๆยังใจแข็งกับลูกสาว แต่สุดท้ายก็มีโมเมนต์สุดน่ารักที่ทำเอาแฟนถึงกับน้ำตาซึมไปตามๆกัน เมื่อลูกสาวสุดที่รักอย่างเมรีได้พาน้องมโนราเข้าไปกับคุณปู่ ซึ่งคุณปู่ก็ได้มีการตัดผมให้หลานสาวด้วย พร้อมกับอวยพรให้หลานเป็นเด็กดี และหลังจากนั้นบอกเลยว่าทำเอาใจฟูเป็นร้อยเท่า เพราะมีภาพโมเมนต์สุดน่ารักของคุณปู่กับคุณหลานออกมาให้ได้ติดตามตลอด ทั้งโมเมนต์ที่มีการหยอกล้อและการอุ้มหลานสาวแบบไม่ห่าง ซึ่งดูท่าทางแล้วน้องมโนราก็ดูจะชอบที่อยู่ในอ้อมกอดคุณปู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะไม่มีการร้องไห้หรืองอแงออกมาให้เห็นเลยแม้แต่น้อย และดูจากแววตาของคุณปู่ที่มองหลานก็รู้เลยว่าทั้งรักและหลงหลานสาวหนักมาก ขณะที่น้องมโนราเองก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายไม่งอแง ขณะที่พี่เลี้ยงออนไลน์ขอดูคลิปของน้องมโนราที่มีการร้องไห้เพราะบอกเลยว่าไม่เคยเห็นน้องมโนรางอแงเลยจริงๆ อีกทั้งยังเป็นเด็กที่ชอบยิ้มอารมณ์ดีแจกรอยยิ้มให้หลายคนได้ยิ้มตาม บอกเลยว่านอกจากคุณปู่จะหลงหลานสาวหนักมากแล้วด้านพี่ๆแฟนคลับก็ทั้งรักทั้งหลงน้องมโนราไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ 1 ปู่กิ๊กซูโม่กิ๊กของน้องแสนดี แน่นอนว่าความเห่อหลานสาวตอนนี้ขอยกให้กับปู่กิ๊กซูโม่กิ๊กไปเป็น number one เลยทีเดียว เพราะบอกเลยว่าตั้งแต่หลานสาวยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลก ด้านปู่กิ๊กก็ได้มีการจัดเตรียมห้องซื้อของมารอรับขวัญหลานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อด้านแม่เปาได้คลอดน้องแสนดีบอกเลยว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของบ้านนี้ tag team เลี้ยงหลานกันแบบสุดๆ แวะเวียนมาหาหลานสาวคอยอุ้มคอยหยอกคอยดูแลไม่ห่างเลยทีเดียว ขณะที่ด้านของปู่กิ๊กที่ดูเหมือนจะมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้อยู่กับหลานสาวพออุ้มตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่มีบ่นเลยแม้สักคำและบอกเลยว่าเมื่อแม่เปาได้ออกมาโพสต์คลิปของน้องแสนดีเมื่อไรก็มักจะเห็นปู่กิ๊กอุ้มหลานไม่วางมือจนแฟนพากันแห่แซวแม่เปาและพ่อเอิร์ธจะมีโอกาสได้อุ้มลูกกี่โมงคะงานนี้บอกเลยว่าไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีจริงๆขณะที่ด้านของน้องแสนดีก็น่ารักและน่าเอ็นดูสุดๆพอเต้าจิ๋วของพี่อารมณ์ดีเป็นที่หนึ่งร่าเริงสดใสและมักจะแจกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ได้ยิ้มตามเป็นประจำบอกเลยว่าตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงของบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่พี่ๆทางบ้านก็ยกให้เต้าจิ๋วอย่างน้องแสนดีกลายเป็นขวัญใจของพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว